สวัสดีครับเพื่อนๆตอนเราเข้าสู่ทุนน้อยไลฟ์คลิปนะครับ นานมากแล้วเพื่อนเราไม่ได้เจอกันครับ ตั้งแต่หลังอัปเดตมานะครับ ค่าเกณฑ์ตกลงมาเหลือหลักพันนะเพื่อน วิ่งไปสูงสุดแค่ 30,000 นะครับ แล้วก็ตก แล้วหลังจากนั้นก็อัปเดตอีกรอบหนึ่งครับ รอบหลังเนี่ยมีสายฟ้ามาด้วยเพื่อน โอ้โห ดูดยับเลยครับ ยิ่งอาทิตย์ที่แล้ว โอ้โห ทุนน้อยนี่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ มา วันนี้ก็เลยมาลองนะครับ ลองเล่นทุนร้อยนะเพื่อน พอดีผมกดบันทึกไม่ทันนะครับ กดตาแรกเพื่อนเป็น9ครับ ออโต้เทอร์โบครับ โบนัสลง มา ฟันก่อนเลย กลาง โลครับ ช่วงนี้โบนัสเกลือนะครับของผม ยุดผมนะครับเล่น ฟันยังไงก็ได้แต่โล่ โล่อีกแล้วครับ <laughs> นะ อัปเดตใหม่นะเพื่อน แล้วก็ลายฟันอะไรก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บข้อมูลอยู่เพื่อน เนี่ย มาทุน100นะเพื่อน กดครั้งแรกก็โบนัสลงเลยครับ กดออโต้เทอร์โบต่อครับ ว่าไงมั่ง มาหมุนได้อยู่ครับ โล่ไม่มา โบนัสมาอีกแล้วครับ ไม่ต่อ สวยชุดนี้ครับ ขวานต่อครับ ใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่ ถึงจ่ายน้อยก็จ่ายนะครับ แบบนี้มีโอกาสเพิ่มเบ็ดครับ พอดูจากหลายๆช่องนะ เพราะว่าช่วงนี้เห็นเบ็ดหนักไม่ค่อยจ่ายนะครับ ผมก็เลยมาลองเล่นใหม่ดูนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนี่ไม่ไหวครับ เบ็ดหนักทั้งนั้นครับ ผมมันทุนน้อยด้วยครับ ก็เลยต้องรอก่อนครับ ได้พักยาวเลยครับ ตั้งแต่หลังอัปเดตมา เพิ่งมาเล่น ดูกันต่อครับ ออโต้เทอร์โบยาวๆเพื่อนของผม ดูครับ วัดกับ AI ครับ ว่าจะจ่ายไหม โห ว้าวยาวเลย สวยครับชุดนี้ได้อยู่ครับ สิงโตว่าไงครับ สิงโต โอ้โห สุดจัดเพื่อน <laughs> ไม่ติดสักตัวหนึ่ง โอ้โห มาอย่างเยอะถึง มงกุฎทั้งสิงโต ไปต่อครับ ขวานมาไหม ตัวนี้ขึ้นไป15แล้วนะเพื่อน ไปไวมากครับ ลายนี้สวยครับ 15ฟันทีแบบนี้มีโอกาสขึ้นเบ็ดอย่างไวเลยนะครับ ได้อยู่ครับ ฟัน3ช่องก็ ถือว่าไม่ขาดทุนเท่าไหร่ครับ วัดกับ AI เพื่อนโลมาไหม โลไม่มา สวยครับ ตัวน้อยแต่ก็จ่ายครับ ขึ้นเป็น30แล้วนะเพื่อน ออโต้เทอร์โบครับเหมือนเดิม โลมาครับสวย เจกัน ขวานว่าไงครับ เรียบร้อยครับ free spin ครับ big win ครับ300ตอนนี้ผมเล่นนะครับอยู่ที่เวลานะครับ ตามมุมด้านซ้ายนะครับ จากที่ห่างหายกันไปนานเพื่อน เพราะว่าไม่ไหวครับมาแต่เป็นหนักทั้งนั้นเลยครับอาทิตย์ที่แล้ว นะจนมา เนี่ยเมื่อประมาณวันเสาร์อาทิตย์นี้ได้ครับสังเกตเห็นหลายช่องนะครับ เล่นเบ็ดล่างได้แล้วนะผมก็เลยมาลองจับเล่นดูนะครับ นะครับ มา100นะครับก็ เล่นได้อยู่ที่500กว่านะก็ พอแล้วนะครับ ตามสเต็ปเรานะครับทุนน้อย100คลิปนะครับ โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อน สวัสดีครับ